ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกเลยครับเข้าสู่ช่อง EasyMan อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ วิธีดาวน์โหลดเกม Bleach แบบง่ายๆนะครับก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับนี่ X7 เกมครับหลังจากที่โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ install application นะครับพอ install เสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาที่หน้าแอปครับมากดที่ประวัติการค้นหาครับ search คำว่า Bleach Immortal นะครับนี่ BleachImmortalSoul นะครับเกมนี้เลยนะก็จะเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับที่ทุกคนเนี่ยเล่นกันตอนนี้มีคนเล่นหมด 29,000 คนเลยนะหลังจากที่เข้าเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะเข้าสู่ระบบนะ X7 เกมแบบนี้เลยครับวิธีล็อกอินครับกดที่เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลด้านล่างนะครับแล้วก็นี่นะพิมพ์อีเมลของคุณไปเลยครับหลังจากที่กรอกอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไปกดรับรหัสนะครับแล้วก็จะมีรหัสผ่านนะครับก็นี่จะไปเอารหัสในอีเมลเนี่ยมากรอกนะครับก็สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆเลยนะครับก็สามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาตามนั้นเลยนะครับผมจะมารีวิวครับโยริจินะครับผมนี่ ร่างสนับมือนะครับอาวุธแบบสุดเท่สุดเฟี้ยวนะครับผมต่อยไม่ยั้งเตะไม่ยั้งนะครับผมโอ้โหร่างนี้โคตรจะเท่นะครับผมแต่ก่อนเริ่มการยืนฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวภาพรวมของตัวโยริจิครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะในโหมดของตัวตีบอสนะครับแล้วก็ตัว arena นะครับจะมารีวิวทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมแต่ก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวจะมารีวิวโยริจิกันนะครับมาจังหวะนี้นะตัวของโยริจิครับผมเนี่ยไม่ถึง7ดาวแดงนะผมดันไว้อยู่ที่6ดาวแดงนะครับแต่ว่าตัวของอุปกรณ์เนี่ยนะตัวของพวก เศษแดงเนี่ยมันก็หมดก่อนนะผมก็ดันไว้เดี๋ยวค่อยดัน7ดาวแดงในอนาคตนะครับซึ่งถ้า6ดาวแดงเนี่ยพลังขึ้นมาเป็น 150,000 แล้วนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 145,000 นะครับตัวของเลือดเนี่ยอยู่ที่ 960,000 นะครับแล้วก็ตัวของอาวุธเฉพาะนะครับดันมาสีทองหมดแล้วนะครับมาตรงนี้เป็น3ดาวรุ้งนะครับจัดเต็มเลย นะครับเป็น3ดาวรุ้งนะครับตัวของเสื้อก็ เป็น3ดาวแดงนะครับมาตรงนี้เป็นสมุดก็เป็น3ดาวแดงนะครับแล้วก็ตัวของตาเฉพาะนะครับเป็น3ดาวแดงนะครับก็เหมือนตามปกติแหละตัว damage ที่ผมดันนะครับตามนี้เลยนะและที่เหลือก็อันนี้ก็จะเป็นกรอบลุงกรอบทองไม่ถึงกรอบลุงกรอบทอง4ดาวนะครับมาตรงนี้นะเอ้ยเดี๋ยวขออัพสักนิดนึงละกันนะเอาไว้77ไปจะได้แบบเดือดๆไว้77จะได้เดือดๆแล้วก็นี่ไปเลยจะได้แบบเดือดๆนะมาแล้วนี่อีก1ขั้นนะครับ 153,000 นะครับมาตรงนี้ก็เป็น6ดาวแดงนะครับตอนนี้เดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็น่าจะดัน7ดาวแดงแหละเดี๋ยวขอเก็บเศษเพิ่มก่อนนะครับตัวของโยริจิครับมันโหดยังไงนะมันมีท่าตัวทำความเสียหาย รายเดี่ยวนะครับมีโอกาส 80% ที่จะกระตุ้นไล่โจมตี combo นะครับซึ่ง damage เนี่ยจะเป็น 60% ของพลังโจมตีนะครับกระตุ้นได้ทั้งหมด3ครั้งนะหมายความว่าโยริจิเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะ80% นะครับที่จะกระโดดต่อยนะก็มี ดอกทั้งหมด4ทั้งหมด4ดอกนะครับก็คือดอกแรก 100% แล้วก็ดอก 2 ต่อย 60 damage 60 damage อีก 3 ครั้งเนี่ยรวมเป็นต่อย 4 ครั้งนะครับก็นี่สูงสุดเลยนะครับซึ่งตัวนี้ soul ที่ผมใส่มาเนี่ยก็จะเป็น soul วิญญาณนะครับ soul วิญญาณสงครามนะครับก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีอัตรา critical นะครับอัตราความเสียหายนะครับใส่แบบนี้เลยนะแล้วตัวของ soul ตัวละครนะครับก็ใส่มาเป็น soul น้องหมาชิบะนะก็จะเป็นบวกเลือดนะครับแล้วก็มีโอกาส 40% นะครับที่จะโจมตีต่อเนื่องจากฝ่ายเรานะครับไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมายนะก็จะเป็น soul ที่ทำให้เจาะเกราะนั่นเองนะครับก็จะเน้นแบบย้ำตัวเดียวให้มันร่วงไปเลยนะเจาะเกราะเน้นๆนะครับตามนี้เลยนะครับโอเคครับก็เป็นภาพรวมของโยริจินะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในแต่ละโหมดว่าไปเซิร์งนะครับมันจะเดือดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตีบอสเหมือนเดิมเลยเพราะว่าโยริจิเนี่ยเก่ง damage เดี่ยวหมายความว่าตัวของการตีบอสเนี่ยจะเด่นกว่าตัวอื่นมากๆนะครับเพราะว่า damage เนี่ยมันเป็น damage เดี่ยวเยอะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่า damage เท่าไหร่นะครับโอเคมา จังหวะนี้เดี๋ยวเราเบาเสียงแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราใส่มาเป็น เบคุยะนะครับเป็นไอเซนพัทนะแล้วก็ใส่มาซุยฟงแล้วก็ตัวของ ซันเงสึนะครับร่างหนุ่มนะใส่มาแบบนี้เลยจะได้เห็นว่า damage เปรียบเทียบกันของตัวละคร end game เนี่ย5ตัวนี้นะครับ damage ต่างกันยังไงบ้างนะครับโอเคมาจังหวะนี้ไปดูกันเลยนะว่า damage เท่าไหร่นะครับตัวของโยริจิแล้วก็ไล่จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ปึ๊บปั๊บรับโชคไล่จิ้มจิ้มแล้วเตะโอ้โหเตะติดคีมา400,000นะดอกเมื่อกี้นี่เห็น400,000มีให้เห็นนะ เมื่อกี้400,000 damage นี่มีให้เห็นนะครับแล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็เตะเตะเตะโอ้โหปิดท้าย500,000 damage นะครับไล่ต่อย triple attack นะ3หมัดแล้วก็เตะปิดฉากเนี่ยนะอีก1ดอกแล้วต่อยปึ้งปุ้งปุ้งเดี๋ยวนะต่อยปึ้งปุ้งปุ้ง นะต่อย260,000 3หมัดนะครับแล้วก็เตะอีก500,000นะรวมๆก็เกือบล้านนะเอ้ยเกินล้านนี่หว่าล้านหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวไปดู damage skill ครับมาพร้อมกับเบคุยะเลย ว่า damage เท่าไหร่แล้วฉีดมาจังหวะนี้1.5 ล้านนะครับแล้วดูมาแล้วเตะแม่จ๋าเตะมาโอ้โห2.6 ล้านแล้วเตะ1ดอกไล่อัดไป1.3 ล้านแล้วเตะซ้ายไปหนึ่งที1.4 ล้านแล้วเตะซ้ายไปหนึ่งครั้งป้าบอีก1,490,000ครับ โอ้โหมันตัวละครตีเดี่ยวเตะแบบสะเดาเร้าใจจริงๆครับเหมือนกิมจอคริสต์มาสครับแต่กูไล่เตะมันกว่านะท่านผู้ชมโอ้โหดอกนี้แล้วซุยฟงครับดาบติดไปตรงนี้3 ล้าน damage ครับโอ้โห damage ของยูริจิสังเกตดูฮะแล้วตัวค่าความโกรธของยูริจิฟื้นฟูเยอะมากแล้วก็เร็วกว่าตัวละคร end game ตัวอื่นนะครับเป็นตัวสายตีเดี่ยวที่ โอ้โห regen ulti ค่อนข้างที่จะไวนะดูครับโอ้โห ulti ใช้ได้แล้วนะรอบต่อไปเนี่ย ulti ใช้ได้พร้อมกับไอเซนเลยซึ่งไอเซนเนี่ยใส่มาเป็น soul ของ soul หัวกะโหลกนะมันก็จะมี ulti ไวกว่าใช่ป่ะแต่ผมไม่ต้องใส่ soul หัวกะโหลกเลยตัวยูริจินี่ damage ล้วนๆแล้วเตะมาตรงนี้โอ้โห3 ล้านแล้วเตะ1ดอก1.5 ล้านเตะ1ดอกจังหวะนี้1.5 ล้านแล้วเตะ1ดอกติดคิดรัวๆติดคิดรัวๆติดคิดดิจิตอลโอ้โห 1 ล้าน 5 1 ล้าน 5 1 ล้าน 5 3 ล้านนะ7 ล้านนะครับผมโอ้โห ดอกนี่ครับแม่ damage เตะเต็มๆนี่ประมาณ7 ล้านนะท่านผู้ชม3 ล้านล้าน 5 ล้าน 5 ล้าน 5โอ้โห4 ล้าน 5บวก3 ล้าน7 ล้าน 5ครับ โอ้โห damage มันเตะแบบ อะไรวะเนี่ยมันเตะโคตรมันเลยว่ะ มันเตะมันจัดเลยว่ะโอ้โหตรงนี้ไล่ตีมาเดี๋ยวไปดู damage โดยรวมนะอุ้ยเตะได้อีกรอบเนี่ยอุ้ยมันเตะได้อีกรอบท่านผู้ชมเฮ้ยเตะได้อีกรอบ <laughs> ulti ใช้ได้โคตรบ่อยเลยเตะได้อีกรอบท่านผู้ชมมาจังหวะนี้เตะได้อีกหนึ่งรอบนะเตะได้หนึ่งรอบมีฟูลี่พอดีแล้วก็เตะมาแล้วปั๊บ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 3 ล้านปั๊บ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 ปึ๊บปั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 ๊บอันนี้เตะไม่ติดคี900,000แล้วเตะติดคีต่อปั๊บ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 โอ้โห โอ้โห ดูดิว่า damage รวมเท่าไหร่นะโอ้โหอยากเห็น damage รวมเลยว่ะแม่งเตะกันตีบอสโคตรมันเลยอ่ะ damage รวมอยู่ที่ 33% นะ โอ้โห damage ตีเดี่ยวพี่แกโคตรแรงเลยนะครับตัวของโยริจิอะจังหวะนี้ครับ33 ล้านครับผมโอ้โห damage อยู่ที่ 33% ไอเซน 13% นาซุยฟง 15% นะครับแล้วก็เบคุยะ 22% แล้วก็ ซันเงสึหนุ่มนะครับ 14% นะส่วนตัวยูริจิโอ้โห 33% 33 ล้านครับโอ้โห แม่งโคตรจะแรงโคตรจะอันตรายโอ้โหดอกนี้แม่งแรงจริงคือข้าอยากหาตัวตีบอสแรงๆนี่มึงเอาเลยนะจัดเลยนะนี่ขนาดยังไม่7 ดาวแดงนะถ้า7 ดาวแดงนี่มีเสี่ยวนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าแรงกว่านี้อีกโอเคเดี๋ยวมาลอง test กันดีกว่ากับน้องโซนาต้านะครับวันนี้มันก็รวมเซิร์ฟมาแล้วหลักๆแต่ก่อนผมจะตีเลยนะผมจะตีอนัตตานะน้องอนัตตากับน้องออมมี่บ่อยใช่ป่ะแต่นี้รวมเซิร์ฟแล้วผมเปลี่ยนเป้าหมายเป็นกระสอบทรายนะน้องโซนาต้านะครับโอ้โหมาจังหวะนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า damage เท่าไหร่นะเราเอาลูเคียไว้ด้านหน้าก่อนดีกว่านะครับดูกันแต่ตัวของยูริจิเนี่ยโอ้โหแบบ turn แรกมานี่มันก็ใช้ ulti ได้เลยนะรู้สึกโอเคเดี๋ยวไปดู damage กันนะครับว่า damage เท่าไหร่ อ่ะให้ลูเคียมาก่อนท่านผู้ชมดอกนี้ นี่ ulti ได้เลยครับโอ้โหเฟอร์รี่มาเร็วมากท่านผู้ชมแบบไม่ต้อง buff เลยแล้วเตะดอกนี้ปั๊บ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 ปั๊ม2.4 ล้าน โอ้โห ล่วงเลยท่านผู้ชม2.4 ล้านครับดอกแรกเปิดมาจับตาย1ตัวเลยน้องโซนาต้ากูงงเลยโซนาต้าบอกเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคแล้วนี้ปาดมาโอ้โหแล้วซุยฟงปั๊บโอ้โหแม่งโคตรจะแรงโอ้โหโถม skill damage โอ้โหแล้วโถมอีกหนึ่งรอบไปเชี่ยโถมรัวๆอะไรวะเนี่ย โอ้กูเตะเขาตายหนึ่งตัวแม่งก็โถม skill มาตายหายับเลยว่ะนะเจอโทเซนนะเจอโทเซนโอ้โห 7 ดาวแดงนะโอ้โห damage แม่งโถมยับเลยว่ะนะหาโทเซนใส่บ้างเนี่ย test โซนาต้านี่ได้เตะ1ทีแล้วกูตายห่าเลย เจอพลัง800,000นะตายห่าอ่ะเดี๋ยวผมขอโทเซนนะเอาใส่โทเซนมาด้วยอ่ะโทเซนเอามาใส่แทนลี่มาจังหวะนี้ มา test กันอีกหนึ่งรอบนะครับมาตรงนี้ถ้าไม่ไหวนี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป้าหมายนะเพราะว่าเจอตัว end game ทั้งทีมเลยนะเราค่อนข้างจะลำบากนะเจอตัว end game ทั้งทีม แล้วก็เตะมาตรงนี้ปั๊มมาโอ้โห1,500,000ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เตะไม่ติด clean เนี่ยประมาณ1,500,000นะครับ มันจับตาย1ตัวมันน่าจะเก่ง1-1มากเลยนะน่าจะเก่ง1-1มากเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเล่นทีมหมู่ทีมเต็มอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหก็อย่างที่รู้นะว่าถ้าทีมหมู่ทีมเต็มแบบนี้นะตัวละคร end game เยอะๆเนี่ยนะมันก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับโอเคแล้วจังหวะนี้ แล้วโทเซนกูวางท่าผิดด้วยเรียบร้อยยังยืนทน damage ได้นะครับมาเดี๋ยวดูรอบนี้นะเอาเฮียงินโมปลาตายห่าหมดไหมเนี่ยอ้าวโหตายห่าหมดเลยชิบหายโอ้โห ตายห่าหมดเลย ไม่เป็นไรตายไปเรียบร้อยเจอน้องซูนาต้า ตายไปแล้วนะท่านผู้ชมดอกนี้ เดี๋ยวลองไปตีตัวอื่นต่อมีใครที่ตีบ้างเนี่ย มีน้องหีโอ้โหหอมมากๆนะน้องหอมมากๆนะครับโอ้โหชื่อกูไม่อยากจะอ่านเลยกูอ่านโดนลดการมองเห็นเนี่ยดูดิ โอ้โหหีหอมหอมจริงๆ โอ้โหหอมจริงๆแหมวันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นนะ มาจังหวะนี้มาเจอน้องฮีหอมครับลอง test กับน้องฮีหอมดู โอเคมาตรงนี้ไปตรงโฟเซนกูต้องไว้ ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน มาแล้วเตะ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 ปาม1,300,000แล้วเตะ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 ปามมึงหนึ่งทีแล้วเตะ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 ปามมึงหนึ่งทีเรียบร้อยมึงตัวแทงก็ไม่เหลือ โอ้โหอุคิวล่าตัวแทงเบอร์หนึ่งในทีมก็ไม่เหลือนะแต่ว่าจริงๆตัวมันเป็นตัว damage เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงนะแต่มันจะค่อนข้างโดนเขาเรียกว่าอะไรโดนเนลเลียนดักทางนะเพราะเนลเลียนเนี่ยนะครับถ้าตัวละครไหนที่โดน damage แรงกว่า 25% ของเลือดเนี่ยนะครับมันจะฮิวเลือดขึ้นมาค่อนข้างเป็นข้อนะท่านผู้ชมอันนี้คือ ข้อเสียของโยริจินะแต่ถามว่า 1-1 โหดไหมมึงอย่างใครจะสู้กูถามแค่นั้นแหละใครจะสู้เดี๋ยวศึกดวลเทพ 1-1 มาดิเดี๋ยวเอาไปลอง test ดูใครมันจะสู้ 1-1 กูได้กูเอาไปลง1ตัวไปแล้วไล่เตะมา3ตัวมันก็ไม่เหลือนะยังไงก็ไม่เหลือ โอเคจังหวะนี้ เบอร์มาไปมึงชนฮิวขึ้นมาก่อนตายหมดทีมแล้ววะเนี่ยกูขอเตะสักหนึ่งทีก่อนตายได้ปะ โอ้ได้ไม่ตายนะได้ไม่ตายเพราะเขามีนี่อยู่โอเคเตะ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 ปั๊มโอ้โหเตะเตะเตะไม่ติดคีเลยชิบหายแม่งโดนลด damage เตะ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  โอ้โหเพราะว่าเตะไอ้พวกตัวแท้งอย่างแบบน้องเนมมุเนี่ยน้องเนมเนี่ยโอ้โหแม่งมี support damage อัตราการบล็อกแล้วเตะไม่เข้านะไม่เป็นไรนะมันถือว่าให้เห็นจุดเด่นจุดด้อยนะท่านผู้ชม มาเตะเล่นทีมรวมเต็มๆแบบนี้นะมันก็จะ จับตายได้ไหมก็ต้องรอดูนะถ้าไปเตะตัว damage อะไรเงี้ยน่าจับตายได้นะครับแต่พอเตะตัวแบบตัวแท้งๆนะตัวแท้งๆเลือดหนาๆอะไรเงี้ยน่าจะจับตายยากหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวแต่ว่าจุดเด่นของมันคือเฟอร์รี่รีเร็วมากสังเกตดูดิเฟอร์รี่มาอีกแล้วมาแล้วรัวเลยเฟอร์รี่มันมาโอ้เชี่ยตายผมตายหาหมดไปเนี่ยโอ้โหเกือบตายอ่ะเฟอร์รี่มันมาเร็วมากนะผู้ชมแล้วก็เตะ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 ปั๊มเตะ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 คิดติคิดติที่ปั๊ม โอ้โหโอ้โห ถ้าเตะสักสองดอกนี่เนมไอเนลเลียนตายห่าไปแล้วนะแต่ว่า เมื่อกี้คือแบบ มันเขาเรียกว่าอะไร 80% มันไม่มากพอว่าน้องชายโอ้โห มีตั้ง 80% นะโอกาสการเตะมึงไม่ไล่โจมตีต่อวะเตะสัก4ดอกแบบเน้นๆอะไรเงี้ย โอเค เบิ้มมาโอ้ย buff โจมตีอีกแล้วแล้วก็ปาหอกไปเอสปาด้าโอ้โหมาแบบเน้นๆ test น้องฮีหอมนะแบบเบิ่มๆนะเจอน้องฮีหอมโอ้แล้วตายห่าหมดโอเคเราเตะหน้าติดคีไปหนึ่งทีเดี๋ยวเรามาดู damage resolve กันนะว่า damage เท่าไหร่นะครับมาตรงนี้ ลาไล่โดนจิ้มมาน้องฮีหอมชน หอมมากๆแล้วก็พายุกระหน่ำโถมมาโอ้โหเฟอร์รี่มาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเฟอร์รี่มันมาเร็วมากเลยว่ามันน่าจะเก่ง1-1มากนะสังเกตดูเฟอร์รี่มาอีกแล้วนะมาแบบ มาเร็วมาก นะเฟอร์รี่มาเร็วมากเลยอ่ะคือแบบแป๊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 บมาแล้วแป๊บแป๊บมาแล้วโอ้โหแล้วมาแล้วเตะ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 ปั๊มเรียบร้อยตายห่าไปเลยหนึ่งตัวโอ้โหเตะเป็นล้านหนึ่ง เรียบร้อยอะก็เป็นการรีวิวภาพรวมให้เห็นนะว่าโยริจิแม่งเดือดขนาดไหนนะถ้า1-1เนี่ยผมก็มันเก่งมากๆนะแต่ว่า ศึกโดนโทเทพล่าสุดผมลืมเก็บแต้มแน่เลยไม่แน่ใจว่าจะลง1-1ได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูให้ดูมาหนึ่ง damage รวมๆตอนนี้ก็โอ้นี่ MVP ครับ 34% ของ damage ที่ทำได้นะ ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะต่อให้เตะไอ้พวกตัวแบบตัวฮิวไม่ตายนะแต่มันก็ยังเก่งอยู่อ่ะยังเก่งอยู่ใน part แบบ 1-1 นะครับ ฮะ นั่นไงกูว่าแหละกูไม่ได้เข้าจริงด้วย นะครับมีแต่ robot ไอ้เหี้ยม มีแต่ robot โอ้โหอดเลยอดไปเซิร์งเลย นะอดไปเซิร์งเลยนี่โยดิจินะอัตราชนะ 100% โอ้โหเชี่ยโคตรจะเดือดโอ้โซนาต้าแม่งเอา1ดาวแดงมาเล่นนี่หว่าเหี้ยแม่งเดือดจัดแม่งเตะ bot ว่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูโซนาต้าเขาเล่นดิน้องโซนาต้าโอ้โหมาถึง ulti เลยโอ้โหชิบหายใครจะสู้มึงวะกูถามกันแน่แหละใครจะสู้มึง ดูดิแล้วมึงตัวเดียวก็เอาหมดอะเนี่ยตัวเดียวเอาหมดอะใครมึงจะสู้มาถึงมัน ulti เลยอะดิมาถึงมัน ulti เลยแต่ว่าดูดิปะมาถึงมัน ulti เลยโอ้โหแม่งลดเจาะเกาะด้วย เรียบร้อยเลยแม่งใส่เจาะเกาะเหมือนกูเดะโอเคครับก็เป็นภาพรวมประมาณนี้ฮะยูริจิครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสุดตรงเทพ11นะเดี๋ยวหาจังหวะลงทีแล้วมารีวิวแบบเต็มๆสำหรับเจ้าเจโยริจินะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ